สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่ด้านหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ ถนนบรมราชชนนี คนส่วนใหญ่ก็เรียกว่าสายใต้ใหม่ตลิ่งชัน ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมถนนบรมราชชนนีตัดกับถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งแขวงฉิมพลี เขตตลิ่งชัน ตอนแรกผมว่าเป็นศูนย์การค้านะ จริงๆก็เป็นศูนย์การค้านะ เขามีศูนย์การค้า เอสซีพลาซ่า อยู่นะครับ แล้วก็มีสถานีขนส่งสายใต้อยู่ด้วยกัน โดยจุดนี้นะครับก็ห่างจากสถานีขนส่งสายใต้เดิมไปทางทิศตะวันตกประมาณ 5 กิโลเมตร เดี๋ยวผมจะเดินไปด้านซ้ายของอาคารนะครับ เอสซีพลาซ่า ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไปที่จอดรถ เลยไปหน่อยก็เป็นวินรถตู้ ด้านนี้ก็มีรถเมล์นะครับ มีสาย 28 สาย 35 สาย 40 เข้ามาจอดอยู่ด้านใน มีขนส่งไปรษณีย์ด้วย ด้านขวาก็เป็นในส่วนชานชาลา ที่รับผู้โดยสารเข้าและออก ยังไงแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนที่เป็นอาคาร เอสซีพลาซ่า นะครับ ตรงนั้นจะมีจุดจำหน่ายตั๋ว แล้วก็เป็นโซนพลาซ่าด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อน ตรงนี้ก็เป็นจุดพักคอยวินรถตู้ ก็มีร้านอาหาร ร้านจำหน่ายสินค้ามากมายบริเวณนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็มีทางเข้าด้านข้างของศูนย์การค้า เอสซีพลาซ่า ด้วย ก็เป็นสถานีขนส่งสำหรับผู้โดยสารทางไกลสายใต้ และสายตะวันตกเป็นบางส่วน เป็นสถานีขนส่งเอกชน สร้างและบริหารโดยบริษัทสิริโปรเจกต์คอนสตรักชั่นจำกัด โดยได้รับสัมปทานจากบริษัทขนส่งจำกัด กระทรวงคมนาคมเป็นระยะเวลา 20 ปี ปัจจุบันก่อสร้างเรียบร้อย และเปิดให้บริการเดินรถสายใต้ทั้งหมด ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป เปิดเดินรถตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2550 และมีกำหนดเริ่มการเดินรถสายตะวันตก เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ในปีเดียวกัน ในส่วนของ เอสซี Plaza ก็เป็นศูนย์การค้าขนาดเล็กอยู่ในพื้นที่ทั้ง 4 ชั้นของสถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้ใหม่ ประกอบด้วยศูนย์อาหาร ร้านค้าย่อย ธนาคาร ร้านสะดวกซื้อ บริการไปรษณีย์ บริเวณศูนย์อาหารนะครับ ก็เป็นที่พักผู้โดยสารในชั้นจำหน่ายตั๋ว เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้รอการโดยสาร ตอนนี้ผมก็เข้ามาในส่วนของศูนย์การค้า เอสซีพลาซ่า ในชั้น G ก็คือชั้นระดับดิน เข้ามาก็จะเจอด้านซ้ายเป็นลิฟต์โดยสาร ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงคริสต์มาสปีใหม่ เดินเข้ามาก็เลี้ยวขวา ตรงนี้ก็มาเจอป้ายนะครับ ก็เป็นป้าย บอกตำแหน่งแต่ละชั้นนะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ จากชั้น G ด้านบนก็จะเป็นชั้น M สำหรับศูนย์การค้า เอสซี พลาซ่า หรือว่าสายใต้ใหม่ตลิ่งชัน ก็จะมีอาคารนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอาคารแบ่งเป็นชั้น G ชั้น M ชั้น 1 ชั้น 2 ก็คือ 4 ชั้น ด้านซ้ายก็เป็นลิฟต์โดยสารเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดินออกไปตรงนี้ก็จะเจอกับที่จอดรถ ก็เป็นพื้นที่จอดรถในชั้น M อันนี้ก็เป็นบรรยากาศชานชาลานะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูบรรยากาศผู้โดยสารที่เขาเดินทาง เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูในส่วนที่เป็น ชั้นจำหน่ายตั๋ว แล้วก็ศูนย์การค้า เอสซี พลาซ่า กันก่อน คลิปนี้จะพาดูทั่วๆเลยนะครับ เพื่อให้ท่านได้ทราบ ตำแหน่งต่างๆ ที่สถานีขนส่งสายใต้นะครับ ว่าจุดไหนมีอะไรบ้าง จากพื้นที่จอดรถนะครับ ก็เข้ามายังอาคาร เอสซี พลาซ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ จากชั้น M ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นก็จะเป็นชั้นที่1 ตรงนี้ก็มีบันไดธรรมดาขึ้นไปได้นะครับ เดินเข้ามาเราก็จะเจอลิฟต์โดยสาร แล้วก็ด้านบนก็เป็นศูนย์การค้าด้วย เรียกว่าโซนพลาซ่านะครับมี สินค้าจำหน่ายมากมายนะ มีร้านอาหารมีร้านจำหน่ายเสื้อผ้าของใช้ ร้านยา ตรงนี้ผมหันหลังกลับมานะครับถ้าเราตรงไปนะ เราก็จะไปชานชาลาที่ 25 ถึง 98 แล้วก็ตรงบันไดเลื่อนนะครับด้านซ้าย ก็จะไปชานชาลาที่ 1 ถึง 24 ตรงนี้นะครับ ก็ต้องมีตั๋วนะโดยสารแสดงให้เจ้าหน้าที่นะครับไม่เช่นนั้นจะเข้าไม่ได้นะที่ชานชาลา บนชั้นนี้นะครับ ก็มีตู้ ATM ด้วยนะ ด้านบนก็จะเป็นทางขึ้นชั้น2นะครับเดี๋ยวผมพาดูในส่วนชั้น1ก่อน ชั้น1จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร แล้วก็พื้นที่พลาซ่า ก็เดินผ่านมานะครับมีร้านทองร้านยา ศูนย์การค้า เอสซีพลาซ่าก็จะไม่เหงานะครับเนื่องจากว่าเขามี สถานีขนส่งสายใต้ใหม่อยู่ด้วยไงยังไงแล้วก็จะมีคนเดินไปเดินมาตลอด ผู้โดยสารระหว่างที่ รอรถนะครับ ยังไม่ได้เดินทางนะก็จะมาเดินเล่นบนนี้มีหลายอย่างเลยนะมีของใช้ ร้านอาหารของกินแล้วก็มีพวกร้านเกมต่างๆนะครับอยู่เต็มไปหมดนะตรงนี้เป็นของเล่นเด็กนะครับที่เขานำมาลดราคา นี่ก็เป็นร้านจำหน่ายโดนัท ผมจะวนรอบๆก่อนนะครับ วนอ้อมๆก่อนในส่วนของจุดจำหน่ายตั๋วเขาจะอยู่ตรงกลาง ระหว่าง ร้านที่จำหน่ายพวกเสื้อผ้านะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็น เกี่ยวกับเกมนะ แล้วตัวจุดขายตั๋วเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง ตรงนี้ก็เป็นเหมือนหุ่นจำลองนะครับ figure ตรงนี้ก็เป็นกางเกงยีน มองไกลๆนะครับจะเห็นนะด้านในจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับก็ถูกล้อมรอบไปด้วย เสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้าร้านอาหารนะครับเต็มไปหมดเลย แล้วบนชั้นหนึ่งนะครับ ก็มีร้าน DIY นะที่เขาจำหน่ายพวกอุปกรณ์ช่าง สำหรับไป ประดิษฐ์ต่างๆซ่อมแซมบ้านอะไรพวกนี้เขามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ตั้งอยู่ ที่ เอสซี พลาซ่า ขนส่งสายใต้ใหม่เนี่ยแหละ อยู่บริเวณชั้นหนึ่ง ก็เป็นสถานีขนส่งนะครับที่เรามาใช้บริการแล้วจะไม่เหงาเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวหิวด้วยนะครับมีทุกอย่างเลย กว่าจะขึ้นรถเนี่ยก็คงจะหมดไปหลายตังค์เลยนะเพลิดเพลินไปกับของกินนะครับหรือของใช้ที่ถูกใจ บนศูนย์การค้า เอสซี พลาซ่า อันนี้ก็เป็นต้นแบบอย่างหนึ่งเลยนะผมเห็นที่พยายามจะทำอยู่ก็คือแบงคอกมอลล์เนี่ยแหละตรงบางนา ก็พยายามจะดึงขนส่งสายตะวันออกนะครับ ตรงเอกมัยนะเข้ามาอยู่ที่บางคอกมอลล์นะครับ เนื่องจากว่าพอมีขนส่งเข้ามาเนี่ยจะทำให้มีผู้โดยสารที่จะต้องเดินทางมาขึ้นรถเนี่ย เข้ามาจับจ่ายซื้อของ ในศูนย์การค้าได้ด้วยไงเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับที่เรียกว่าแน่นอนเลย ก็สังเกตว่าศูนย์การค้าเขาก็จะไม่เงียบนะครับ อาจจะเป็นศูนย์การค้าที่หลายท่านไม่รู้จักนะแต่เขาก็อยู่ได้นะครับ ช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับปีใหม่แบบนี้ผู้โดยสารยิ่งเยอะนะ ทำให้ห้างคึกคักนะครับในระหว่างที่รอเนี่ยบางทียาวๆนะชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย ก็ไปใช้บริการร้านอาหารนะครับเครื่องดื่มศูนย์การค้าก็มีรายได้ขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นลงด้านหน้าของศูนย์การค้านะครับเราเดินไปจากด้านหน้าได้นะ ของผมเนี่ยเดินไปจากด้านข้างตรงวินรถตู้เดี๋ยวผมจะพาดูด้านหน้านะครับว่าเข้ามาเป็นอย่างไรนะ คือด้านหน้าเนี่ยจะมีพลาซ่านะครับอยู่สั้นๆนะ ในชั้น G นะครับเลยเข้าไปหน่อยก็จะเป็นจุดจอดรถละ อันนี้เป็นด้านหน้าทางเข้า หลังป้ายรถเมล์นะครับเดี๋ยวผมพาดูนะ ถ้าเข้ามาจากด้านหน้านะครับจะเป็นลักษณะแบบไหน นี่นะครับเมื่อเราเดินเข้ามานะเราก็จะมาเจอร้านเสื้อผ้าแบบนี้นะมีชั้นลอยนะครับ เนี่ยมีอยู่แค่นี้นะ มีสั้นๆนะครับ ศูนย์การค้าทั่วไปเนี่ยก็จะยาวเลยนะแต่ของ เอสซีพลาซ่า เนี่ยเขาจะมีสั้นๆเพราะว่าเลยเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นที่จอดรถ นะครับด้านซ้ายก็ไปออกที่จอดรถได้ ด้านขวาตรงนี้จะเป็นทางขึ้นในส่วนของชั้น M ชั้น 1 ชั้น 2 ได้ เดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผมเข้ามาเนี่ยผมเข้ามาด้านข้างตรงวินรถตู้นะครับบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะด้านหน้ามันไปยังไง ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับเข้ามาก็จะมีตู้ ATM กรุงไทยตู้ ATM กรุงเทพมี 7-Eleven มีร้านจำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็เดินเข้ามา ทางด้านขวานะครับจะเป็นทางขึ้น ด้านซ้ายก็จะไปจุดจอดรถ เนี่ยเราเดินขึ้นไปนะครับ เนี่ยตรงนี้ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นชั้น M แล้วขึ้นไปอีก ก็จะเป็นชั้น 1เป็นชั้นที่ผมถ่ายลงมาเมื่อสักครู่ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ เพื่อให้ท่านได้รับทราบนะครับว่าด้านหน้าเป็นแบบไหน แล้วก็เดินต่อนะครับ ผมก็เดินจากพื้นที่โดยลักษณะเหมือนทวนเข็มนาฬิกานะครับ จะพาดูรอบๆก่อนว่าเขามีอะไรบ้างก่อนที่จะเข้าไปในจุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร แล้วเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศของชานชาลาด้วย คลิปนี้ก็จะพาดูให้ทั่วเลย แต่ละชั้นของ เอสซีพลาซ่า มีอะไรบ้าง และในส่วนของชานชาลาสถานีโดยสารขนส่งสายใต้ใหม่ นะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรในช่วงตอนนี้เทศกาลปีใหม่ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ของชั้นที่1นะก็จะมีพวกร้านเกมต่างๆนะครับ ตั้งอยู่ มีโต๊ะปิงปองด้วย ก็เป็นพวกของเล่นต่างๆนะครับของเล่น คล้ายๆว่าฆ่าเวลานะบางทีเราจะเดินทางเหลือเวลานะครับมันเล่นเกม บางท่านก็อาจจะไม่ได้ทานอาหารนะครับเพราะว่าอาจจะทานมาแล้ว ก็มาเล่นเกมฆ่าเวลา มานั่งรอมันก็ไม่รู้จะทำอะไรนะมานั่งเล่นเกมมานั่งร้านอาหารนะครับ โอ้ชิวๆเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนตรงกลางที่เป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับก็มี หลายบริษัทเลยส่วนใหญ่แล้วก็จะวิ่งไปทางด้านใต้นะไปภูเก็ตไปพังงา ไปกระบี่ นี่ครับมีหลายบริษัทนะนี่ก็ผ่านมาก็สยามเดินรถ นี่นะครับมีหลายเจ้าเลยนะ เนี่ยปิยะรุ่งเรืองทัวร์ สมบัติทัวร์ เนี่ยบนนี้มีหลายบริษัทนะครับ ก็เลือกดูนะแล้วแต่ เราชอบบริษัทไหนนะครับ ก็มีผู้โดยสารนะครับส่วนหนึ่งนะที่นั่งรออยู่บริเวณ จุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร ตรงนี้จะทำให้ไม่หนาแน่น ตรงขนส่งสายใต้เนี่ยเพราะเขามีจุดที่เราไปนั่งในทั่วเลย เราอาจจะไปนั่งอยู่ตรงร้านอาหารก็ได้นะครับไปนั่งดื่มกาแฟไปนั่งร้านคาเฟ่ไปนั่ง KFC ก็จะทำให้ จุดที่พักผู้โดยสารเนี่ยไม่หนาแน่นจนเกินไป เพราะเราสามารถไปจุดอื่นได้ในระหว่างรอการเดินทาง ตรงนี้ก็เป็นผู้โดยสารส่วนหนึ่งนะครับ ที่มาที่ก็เป็นผู้โดยสารส่วนหนึ่งที่กำลังเตรียมตัวจะเดินทางนะ บางครั้งเขาก็ไม่อยากจะนั่งโต๊ะนะอยากจะมานั่งตรงพื้นนั่นแหละนะครับเผลอๆก็นอนไปเลย หลับไปนะครับ อย่าเผลอแล้วกันนะตื่นมาอ้าวหมดเวลารถไปซะแล้ว ในวันที่ผมมาถ่ายคลิปก็เป็นวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงที่มีผู้โดยสารนะครับเดินทางในช่วงปีใหม่นะกลับภูมิลำเนา จากชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชั้น2เลยนะไปดูว่าชั้น2ของ เอสซีพลาซ่า เนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆแต่ละชั้นที่ผ่านมานะก็คือขึ้นมาก็จะเจอด้านซ้ายเป็นลิฟต์โดยสาร เดินเข้ามานะครับ ก็มองเห็นโต๊ะสีฟ้าๆนะครับ จำนวนมากเลย ตรงนี้เป็นศูนย์พระเครื่องแล้วก็มีร้านอาหารด้วยโอ้ยนี่เหมาชั้นเลยนะครับเหมาชั้นเลยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นศูนย์พระเครื่อง ก็มีโต๊ะนั่งอยู่มีการซื้อขายเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากเลย พอเดินเข้ามานะครับผมหันหลัง ก็จะเป็นสำนักงานหนังสือเดินทางสายใต้ใหม่ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศในชั้นที่2เข้ามานะครับด้านในก็จะเห็นมีร้านจำหน่ายอาหาร เราขึ้นมารับประทานอาหารได้นะครับในชั้นที่2นะมีร้านอาหารอยู่ ตรงนี้มองเห็นชั้นหนึ่งนะครับด้านล่าง มี จำหน่ายกระเป๋านะ แล้วก็มีจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมพาออกนอกอาคารไปเลยนะครับพาไปดู บริเวณที่เป็นบรรยากาศของชานชาลา ก็เป็นส่วนของชานชาลาที่รับส่งผู้โดยสาร เดินทางไปยังภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันตก บริเวณโดยรอบนะครับก็มี รถเมล์จอดอยู่นะสาย40สาย28สาย35แล้วมีบริการรถแท็กซี่ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของชานชาลา ก็จะมีอาคารหลักอยู่2ส่วนนะครับก็คืออาคารผู้โดยสารแล้วก็อาคารชานชาลาโดยมีทางเดินเชื่อมด้วย ก็มีรถนะครับจอดเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีบางคันนะครับกำลังเดินทางออกไป เท่าที่มองส่วนใหญ่ก็จะไปทางใต้หมดไปภูเก็ตไปพังงาไปกระบี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศผู้โดยสารที่อยู่บริเวณชานชาลา ก็มีสัมภาระนะครับ มีเต็มไปหมดเลยนะ เป็นกล่องใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพถนนบรมราชชนนี หรือว่าสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ตลิ่งชัน คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างตรงแถวๆสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุน ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ